สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Kai Toyota ครับ วันนี้นะครับไก่ก็มีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับเราจะพาไปดูรถคันนี้เลยครับ Corolla Cross Hybrid หนึ่งจุดแปด GR Sport นะฮะ ราคาสำหรับคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แต่คันนี้พิเศษนะครับเป็นสีแดงนะฮะราคาเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวไก่พาไปชมนะครับว่าคันนี้ มีออปชันอะไรเด็ดๆบ้างนะฮะแล้วโปรอะไรดีๆบ้างสำหรับช่วงนี้นะครับเราชมกันเลยครับ
โปรดีสุดๆสำหรับช่วงนี้นะครับ เป็นโปรดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับ สนใจโทรเบอร์ด้านล่าง Kai Toyota ยินดีรับจองนะครับ เดี๋ยวไก่พาชมรถกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ ให้ลำแสงส่องสว่างได้ไกล และทนทานต่อการใช้งานประหยัดไฟครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวัน หรือที่เรียกว่า Daytime Running Light เป็นเส้นสีขาวๆ ให้ความปลอดภัยในเวลาขับขี่นะครับ เพื่อนร่วมทางก็จะเห็นว่ารถเราเนี่ยขับเคลื่อนอยู่นั่นเองนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากขึ้นครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบสีเขียวเท่นด้านหน้า สีเหลืองแบบในรูปนี้นะครับ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี สีขาว เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในเวลาหมอกลงจัดหรือฝนตกหนักนั่นเองครับ และเพิ่มความปลอดภัยด้านหน้าด้วยเซ็นเซอร์ สี่ จุดจากโรงงานที่ติดกันกับกันชนสีเดียวกับตัวรถ สวยๆ แบบในรูปนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตเข้มเต็มสไตล์ จี อาร์ ที่กล้าข้ามทุกขีดจำกัด ดูสปอร์ตสปอร์ตและเท่ด้วยสีดำเงา ให้ความสปอร์ตและดุดัน เพิ่มความดุดันไปอีกขั้น และด้านหน้ามาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน หรือที่เราเรียกว่า View Monitor โดยกล้องด้านหน้าจะทำงานร่วมกับกล้องมองรอบคันทั้งรอบรถนะครับ โดยจะประมวลผลและแสดงภาพเป็นภาพหน้าจอตรงกลางแบบนี้นะครับ เป็นภาพจำลองรูปรถ และภาพ รอบรถ แสดงให้เห็นถึงสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและการง่ายในการขับขี่รถนั่นเองครับ ไก่พาไปชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ผสาน สอง พลังมอเตอร์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี ตอบทุกรูปแบบการขับขี่ เร่งแซงมั่นใจ ประหยัดน้ำมันได้มากถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ เต็มเปี่ยมด้วยสมรรถนะตอบทุกการขับขี่ และมาพร้อมกับช่วงล่างปรับจูนพิเศษ เฉพาะรุ่น GR Sport เกาะถนนดีเยี่ยม เข้าโค้งมั่นใจ GR Sport Suspension และด้านข้างนะครับ ล้อแม็ก จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด เท่สไตล์ จี อาร์ และมาพร้อมกับยางมิชลิน สอง สอง ห้า ทับ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด จากโรงงานแบบนี้เลยครับ กระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว และกล้องมองรอบคันอยู่ด้านใต้กระจก มาพร้อมกับระบบ Blind Spot Monitor ตรวจจับรถในมุมอับสายตา แสดงผลเป็นรูปรถสีเหลืองที่มุมกระจกมองข้างนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ และสำหรับคันนี้เราติดกันสาดสี่ชิ้นของ Toyota สวยๆ แบบในรูปนี้เลยนะครับ เพื่อป้องกันน้ำฝนและสิ่งแปลกปลอมเข้าไปภายในรถเวลาแง้มกระจกไว้นะครับ มาต่อที่เบ้ามือเปิดนะครับ เบ้ามือเปิดเราจะแถมเบ้ามือเปิดเคปราสีดำตาโลโก้ Toyota แบบนี้ครับ มาพร้อมกับระบบเปิดประตูแบบไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ Smart Keyless ครับ และด้านหลังนะครับ จะมาพร้อมกับครีบเสาอากาศแบบครีบฉลามครับ สีดำมาพร้อมกับหลังคาสีดำและราวหลังคาสีดำแบบนี้ครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังสีดำให้ความสปอร์ตดุดันตามสไตล์ GR Sport ครับ แล้วเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับ ด้านท้ายรถนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์พิเศษ และมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ให้ความสว่างที่ชัดเจน แต่ไม่แยงตาผู้ขับขี่ด้านหลังนะครับ เป็นมิตรกับผู้ร่วมทางครับ สวยๆ และดูสปอร์ต ด้วยโคมไฟตา Corolla Cross รมดำด้านใน ให้อารมณ์แบบสปอร์ตสปอร์ตดุดันไปอีกขั้นครับ และด้านหลังสเกิร์ตล่างก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด เป็นสัญญาณกะระยะถอยหลัง เตือน เป็นเสียง และเป็นภาพหน้าจออยู่ด้านหน้านะครับ สเกิร์ตล่างจะมาพร้อมกับกันชนท้ายสีดำด้าน พร้อมแถบเมทัลลิกสีเงิน เพื่อเพิ่มความสปอร์ต และด้านหลังก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ ทำงานร่วมกับกล้องมองรอบคัน หรือที่เรียกว่าระบบ View Monitor ครับ จะแสดงผลและแสดงภาพเป็นหน้าจอ อยู่ด้านในตรงหน้าจอกลางนะครับ เป็นภาพแบบนี้เลยครับ สีแดง สีเหลือง และสีเขียวนะครับ เมื่อวัตถุเคลื่อนเข้าสู่สีแดง แปลว่าอันตรายต้องหยุดรถนะครับ แปลว่าใกล้ชนแล้วครับ และประตูด้านท้ายรถจะมาพร้อมกับระบบ Kick Activate คือระบบเปิดประตูท้ายโดยไม่ต้องใช้มือเปิดนะครับ คือสามารถเปิดด้วยกุญแจรีโมทหรือใช้เท้าเตะที่ตรงกลางของประตู ประตูจะเปิดเองอัตโนมัตินะครับ ระยะทำการของกุญแจที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ไก่พาชมด้านในรถกันต่อเลยนะครับผม ภายในก็จะเป็นแบบดีไซน์สปอร์ตเข้มเต็มสไตล์ จี อาร์ Piano Black Interior มาพร้อมกับเบาะหนังดีไซน์สปอร์ตพร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ และเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น GR Sport มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยที่มีปุ่มชุดควบคุมทั้งเครื่องเสียงและหน้าจอ ที เอฟ ที เพื่อง่ายและสะดวกต่อการขับขี่โดยไม่ต้องละสายตา จากการขับขี่ก็สามารถควบคุมฟังก์ชันได้นะครับ ด้านขวาจะเป็นปุ่มควบคุม พวกระบบระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยก่อนชน และระบบเตือนรถออกนอกเลน และด้านซ้ายจะเป็นชุดปุ่มควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสาย และเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ และมาพร้อมกับหน้าจอสีแบบ ที เอฟ ที ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เพื่อเพิ่มอารมณ์สปอร์ตในการขับขี่ และมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ โดยจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงและเปิดปิดไฟหน้าเองอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับระบบ Push Start สตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมโลโก้ GR Sport และมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง พร้อมระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย พร้อมระบบ T-Connect และมาพร้อมกับช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ยู เอส บี ด้านหน้า สอง ตำแหน่งบริเวณเครื่องเสียงแบบ Type A และ C และตรงคอนโซลกลางอีก สอง ตำแหน่งแบบ Type C ระบบอากาศจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ปรับอิสระแยกซ้ายขวา พร้อมช่องปรับอากาศตอนหลัง ระบบเกียร์จะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที และมาพร้อมกับระบบ Auto Brake Hold and Electronic Parking Brake ระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติพร้อมเบรกมือไฟฟ้า มาพร้อมกับปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ อี วี Mode หรือ Driver Mode และปุ่มปิดระบบ ที อาร์ ซี เมื่อรถติดหล่ม และมาพร้อมกับช่อง Wireless Charger อุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย แค่วางโทรศัพท์ไว้ในตำแหน่งนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ และต้องเป็นโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ เบาะคนขับสามารถปรับได้ แปด ทิศทาง และสำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าและหลัง และมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยถึงกับ เจ็ด จุด มาพร้อมกับระบบแจ้งเตือนเมื่อลมยางผิดปกติ ที พี เอ็ม เอส มาพร้อมกับระบบ Hill Start Assist Control เอช เอ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ และทั้งหมดนี้เพื่อทำให้เราขับขี่อย่างมั่นใจและปลอดภัยไปกับเรา Toyota Corolla Cross และพิเศษสุดๆสำหรับรุ่น GR Sport และ Premium Safety จะมาพร้อมกับหลังคาพาโนรามิกแบบ frameless พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้าอัตโนมัติ ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมีทัศนวิสัยที่กว้างและดูสบายตา นั่งสบายๆครับ เห็นวิวด้านบนสวยมากครับ ขอบอก ทำให้การนั่งและการโดยสาร ซีวิวไปอีกแบบครับ โล่งโปร่งสบาย ด้านบนก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เรามาดูห้องเก็บของสัมภาระด้านหลังกันต่อนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความจุถึง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลิตรนะครับ จินตนาการง่ายๆ วางขวดน้ำโพลิตร หนึ่ง ลิตรนะครับ สามารถวางได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ขวดนะครับ เรามาดูระบบความปลอดภัยกันต่อนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense นะครับ คือการทำงานของเรดาร์นะครับ จะมาพร้อมกับ All Speed Dynamic Radar Cruise Control Lane Touching Assist ระบบควบคุมปรับความเร็วอัตโนมัติจนถึง ศูนย์ กิโลต่อชั่วโมงนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่ไก่พาชมไปนะครับ ถ้าสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของนะครับ สามารถโทรติดต่อไก่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะสามารถจองออนไลน์ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาโชว์รูมก็ได้นะครับ สะดวกง่ายนะครับ เราส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านได้เลยฮะและที่สำคัญนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทีมงานเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไก่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ